ยินดีต้อนรับทุกท่าน ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาคห้า Rebirth of Tang San การเกิดใหม่ของถังซาน ตอนที่ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด วาดวงกลม นางนึกภาพไม่ออกเลยแม้แต่น้อยต่อให้เป็นบิดาของนาง นางเองก็ไม่เคยสัมผัสถึงความงดงามของห้วงมิตินี้มาก่อน ในขณะนั้นดูเหมือนจะมีช่องว่างประหลาดอยู่นับไม่ถ้วนในส่วนโค้งนั้น ทำให้เธอมองเห็นโลกอันไกลโพ้น การสัมผัสที่แปลกประหลาดทำให้ในหัวของนางนึกถึงขนนกวิญญาณสวรรค์สามครั้งที่ขนนกวิญญาณสวรรค์เคยเรียกขึ้นมา คลื่นวิญญาณสวรรค์อันน่าพิศวงทำให้นางรู้สึกถึงความลึกลับ ราวกับว่าขนนกวิญญาณสวรรค์ทั้งสามสายนั้นชัดเจนขึ้นหลายส่วนในชั่วพริบตา ราวกับว่านางเห็นนางยืนอยู่ในวิญญาณสวรรค์แรก นางยืนอยู่ในระดับสูงข้างกายมีเงาร่างที่คุ้นเคย ร่างที่สวมหน้ากากอยู่ข้างกาย เขากำลังจ้องมองนางด้วยดวงตาที่สงบและอบอุ่น ความรู้สึกนี้หายไปอย่างเงียบเชียบเพียงชั่วครู่ ทุกอย่างกลับไปที่ห้องพักของโรงแรม แต่หมวยกงจือกลับราวกับผ่านวัฏจักรต่างมิติอันยอดเยี่ยมมาสัมผัสมิติอีกระดับหนึ่ง ใช่แล้วช่วงเวลาสั้นๆนี้ทำให้นางเข้าใจพลังแห่งมิติมากขึ้น สิ่งที่นางไม่เห็นก็คือ ถังซานที่อยู่ด้านหลังนางเวลานี้หน้าผากของเขาเต็มไปด้วยหยาดเหงื่อ การใช้วงกลมลึกลับแห่งสวรรค์ด้วยตนเองสำหรับถังซานแล้วถือว่ามีภาระไม่น้อย ยิ่งไม่ต้องพูดถึงการพาคนผู้หนึ่งมาแสดง ภาระนั้นย่อมยิ่งใหญ่ขึ้นมาก ถังซานยืนอยู่ข้างหลังนางเงียบไม่รบกวนนางที่เข้าสู่สภาวะตระหนักรู้ ในเวลานี้ระยะห่างระหว่างพวกเขาอยู่ใกล้แค่เอื้อม เขาสามารถมองเห็นขนปุยเล็กๆที่อยู่ด้านหลังคอของนาง ที่แผ่กระจายออกมาภายใต้ผิวพรรณขาวผ่อง เขายังมีความคิดที่จะถักผมยาวของนาง และเป็นผมเปียแมงป่องที่คุ้นเคย การละครั้งหนึ่งเสี่ยวอู่ของเขาเคยอยู่ต่อหน้าเขา และปล่อยให้ตัวเองหวีผมยาวของนาง น้ำตาในตาเริ่มไหลออกมาให้เห็น ที่รักชีวิตนี้ฉันจะรักคุณให้มากขึ้นจะเสียสละให้มากกว่าที่เคย กษัตริย์แห่งทวยเทพหรือโลกของพระเจ้าอะไรทุกอย่างไม่สำคัญอีกต่อไป ในชีวิตของฉันต่อจากนี้จะเป็นของคุณเท่านั้น ฉันจะปกป้องคุณตลอดเวลา ฉันจะพยายามกลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งเพื่อให้คุณไม่ได้รับอันตรายใดๆ ฉันจะปกป้องคุณจากลมและฝน และฉันจะยอมทำทุกอย่างเพื่อปกป้องคุณตลอดไป ฟู ระยะห่างระหว่างคนทั้งสองนั้นใกล้เคียงกันมาก พอเธอหมุนตัวกลับก็เปลี่ยนเป็นหันหน้าเข้าหากันทันที นี่คือระยะห่างระหว่างลมหายใจ การเผชิญหน้ากันในระยะประชิดเช่นนี้ทำให้หมวยกงจือตะลึงงันไปชั่วขณะ จากนั้นนางก็เห็นน้ำตาในดวงตาของชูร่า น้ำตาใสๆนั้นสะท้อนผ่านรูม่านตาของเขา แต่ในรูม่านตาของเขามีเพียงภาพสะท้อนของนางเท่านั้น หมวยกงจือถอยหลังไปหนึ่งก้าวโดยไม่รู้ตัว เจ้าเป็นอะไรไป ขอโทษครับถังซานรีบเบนหน้าไปข้านึกถึงความทรงจำในอดีตได้ ภายในห้องเงียบสงัดไปชั่วขณะแต่ในขณะนั้นเองหมวยกงจือพลันรู้สึกว่าชายสวมหน้ากากตรงหน้านี้นางสมควรที่จะเชื่อใจเขา บางทีอาจเป็นเพราะร่องรอยที่มองจากขนนกวิญญาณสวรรค์หรืออาจเป็นเพราะน้ำตาในดวงตาของเขาในตอนนี้เปล่งประกายออกมา ในขณะนี้ความนุ่มนวลภายในหัวใจของนางราวกับถูกสัมผัส เจ้ารู้สึกหรือไม่เมื่อถังซานหันกลับมาอีกครั้งก็กลับมาเป็นปกติแล้ว อืมฉันรู้สึกถึงความมั่นคงที่นายพูดมาแม้ว่าจะยังจับไม่ได้ทั้งหมดแต่ดูเหมือนว่าฉันเข้าใจบ้างแล้ว ว่าวงกลมแห่งสวรรค์ไม่ใช่แค่ทักษะเท่านั้นแต่ยังเป็นวิธีแก้ไขมิติด้วยกระบวนการซ่อมแซมมิติ เพื่อกระตุ้นการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในพื้นที่นี่คือสิ่งที่องค์ประกอบพื้นที่ชื่นชอบ ดังนั้นพวกมันจึงปล่อยพลังงานมากขึ้นเพื่อสนับสนุน ถังซานพยักหน้าเล็กน้อยกล่าวว่าเจ้าเข้าใจเช่นนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วจะลองอีกครั้งหรือไม่หมวยกงจือพยักหน้าทันทีได้สิเธอเพิ่งจับความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมและแน่นอนเธอต้องการที่จะลองอีกครั้ง มือขวาของถังซานขยับตัวเป็นสัญญาณให้นางอีกครั้งหมวยกงจือหันกายตามคำกล่าวหันหลังให้ถังซาน ถังซานสูดหายใจเข้าลึกๆอดทนต่อความเหนื่อยล้าทางจิตใจยกมือขึ้นชี้แนะอีกครั้ง ชักนำนางให้ใช้วงกลมลึกลับแห่งสวรรค์ การเคลื่อนไหวแบบเดียวกันของคนสองคนเงาร่างในตอนนี้ราวกับทับซ้อนกันแล้ว ถึงแม้ว่าพลังงานจะอ่อนแอแต่เวลานี้ในใจของถังซานกลับเต็มไปด้วยความพึงพอใจและซาบซึ้งใจ สอนเธอวาดวงกลมและอยู่รอบตัวเธอบางทีหมวยกงจืออาจจะยังไม่เข้าใจความลึกลับของสวรรค์ได้ในระยะเวลาอันสั้น แต่สำหรับนางที่จะเข้าใจมิติและความเข้าใจในมิติที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นจะช่วยได้มากวางรากฐานที่มั่นคงสำหรับการก้าวข้ามระดับเทพในอนาคตของนาง รอบแล้วรอบเล่าครั้งนี้ถังซานไม่หยุดเพียงพาหมวยกงจือไปสัมผัสถึงความงดงามไม่หยุด ใช้ความลึกลับของสวรรค์อย่างต่อเนื่องปลดปล่อยความลึกลับของมันออกมาทำให้นางจมดิ่งอยู่ในความงดงามนั้น ไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าไหร่มือขวาของหมวยกงจือโค้งเป็นเส้นโค้งความรู้สึกที่กลมกลืนกัน ทำให้องค์ประกอบต่างมิติโดยรอบส่งเสียงโห่ร้องด้วยความยินดีอีกครั้งแต่ทันใดนั้นนางก็รู้สึกว่ามือของนางเบาลง พลังที่ดึงนางหายไปอย่างเงียบเชียบ จากนั้นนางก็ได้ยินเสียงประหลาดจากด้านหลังเมื่อหันกลับไปมองข้างหลังก็เห็นถังซานกำลังสะดุดล้มกับพื้น แสงสีเงินกระพริบและนางก็มาหยุดข้างเขาทันทีและพยุงร่างของเขาที่กำลังจะล้มลง แม้ว่าหน้ากากจะปิดอยู่แต่ใบหน้าครึ่งหนึ่งที่โผล่ออกมาจากใต้หน้ากากนั้นกลับซีดขาวราวกับกระดาษ เหงื่อเปียกคอเสื้อและลมหายใจของเขาได้รับผลกระทบนี่เจ้าเป็นอะไรไปหมวยกงจือถามเสียงสั่น ถังซานปิดตาไม่ตอบในตอนนี้เบื้องหน้าของเขามืดสนิทความรู้สึกอ่อนแอรุนแรงโจมตีร่างของเขา ทั้งที่ได้ยินเสียงของนางแต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็มิอาจตอบสนองได้ พลังจิตของเขาหมดลงอย่างรุนแรงทำให้เขาไม่สามารถควบคุมร่างกายของเขาได้ในขณะนี้หมวยกงจือรีบพยุงเขาให้นั่งลงและปลดปล่อยพลังทางสายเลือดของตนเองเข้าสู่ร่างกายของเขา ตอนนี้เขาได้สติแล้วก่อนหน้านี้เขานำนางไปใช้วิชาเทพวงกลมลึกลับแห่งสวรรค์ สำหรับเขาแล้วมันสิ้นเปลืองพลังไปมากแม้กระทั่งตนเองก็ยังไม่หยุด ในเวลานี้ชูร่าอ่อนแอและสูญเสียความรู้สึกของเขามีเหงื่อตกอยู่ใต้หน้ากาก นี่เป็นครั้งแรกที่นางได้เห็นเขาอ่อนแอเช่นนี้ตั้งแต่นางรู้จักกับชูร่า ชั่วขณะนั้นหมวยกงจือรู้สึกสับสนเล็กน้อย เขาเพียงแค่เพื่อสอนตัวเองเท่านั้นถึงทำให้เขากลายเป็นแบบนี้ นางประคองเขาให้นั่งพิงอยู่ด้านข้างจากนั้นก็รีบไปหยิบผ้าขนหนูมาเช็ดแก้มและเหงื่อบนคอให้เขา จากนั้นก็ช่วยเขาผ่านพลังทางสายเลือดช่วยฟื้นฟูให้เขา ในเวลานี้เขาดูสงบมากจากดวงตาที่ปิดสนิทของเขา เขาสามารถรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่เขาได้รับในตอนนี้ ในเวลานี้เธอเพียงแค่ยกมือขึ้นเพื่อถอดหน้ากากบนใบหน้าของเขาออกอาจกล่าวได้ว่าเพื่อเช็ดเหงื่อของเขาเท่านั้น อย่างไรก็ตามเธอไม่มีความคิดที่อยากจะทำเช่นนั้น นี่คือคนที่เขาไว้ใจได้ทั้งหมดนางบอกกับตัวเองในใจสายตาที่นางมองชูร่าในตอนนี้ก็อ่อนโยนขึ้นมาหลายส่วน ไม่นานถังซานก็ค่อยๆผ่อนคลายลงความจริงแล้วถึงแม้พลังจิตของเขาจะถูกใช้ไปมาก แต่นั่นก็เพราะเขาไม่อยากใช้พลังจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์จึงทำให้เกิดสถานการณ์เบื้องหน้า สำหรับหมวยกงจือแน่นอนว่าเขาย่อมไม่ระคายแม้แต่น้อยเวลานี้เขาอยู่ในสภาพที่แปลกประหลาดอย่างยิ่ง พลังจิตของเขาหมดลงแต่จิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ของเขากลับช่วยให้เขาฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว แม้ว่าร่างกายของเขาจะอ่อนแอแต่จิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ของเขากลับสัมผัสทุกสิ่งทุกอย่างได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เขาสามารถมองเห็นสีหน้าของหมวยกงจือที่จ้องมองเขาด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปจากสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของเขา การเปลี่ยนแปลงนี้เพียงอย่างเดียวทุกอย่างคุ้มค่า ถังซานสูดลมหายใจออกมาลืมตาขึ้นมาอีกครั้งเขาไม่อยากให้นางกังวลมากเกินไปถึงแม้ว่าเขาหวังที่จะอยู่กับนางเช่นนี้อีกสักหน่อย ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและทุกกำลังใจ